5 อันดับผลไม้ปีศาจสุดเทพแต่ผู้ใช้ดันอ่อน ผลไม้ปีศาจคือผลไม้ที่เต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติซึ่งผู้ที่กินมันจะได้รับพลังเหนือธรรมชาติตามประเภทของผลไม้อีกทั้งผลปีศาจในเรื่องก็มีเยอะมากๆมีตั้งแต่พลังเท่ๆไปจนถึงพลังแปลกๆแต่ดันเป็นพลังสุดเจ๋งแบบไม่น่าเชื่ออีกและในวันนี้ KP Channel จะมาจัด 5 อันดับผลไม้ปีศาจสุดเทพแต่ผู้ใช้ดันอ่อนซึ่งเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเองและจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 5 ผลสุเกะสุเกะผลล่องหนเปลี่ยนผู้ใช้งานให้กลายเป็นมนุษย์ล่องหนทำให้ล่องหนได้ 100% และเมื่อผู้ใช้งานจับต้องสิ่งของชิ้นไหนชิ้นนั้นก็จะหายไปด้วยและด้วยความสามารถที่สุดยอดของพลังนี้ถ้าไปอยู่กับผู้ชายที่ผิดคนแล้วมันก็จะกลายเป็นผลปีศาจที่ลามกเฉยๆเอาไว้ช่วยโลกไม่ได้โดยผู้ที่กินผลสุเกะสุเกะเข้าไปก็คืออับซารอมโจรสลัดจอมลามกที่เห็นผู้หญิงสวยไม่ได้และมักจะเข้าไปลวนลามการได้เห็นความสามารถในการล่องหนของอับซารอมทำให้ความฝันอันยาวนานของซันจิต้องพังทลายลงอย่างมิอาจให้อภัยได้และปัจจุบันผลล่องหนก็ตกอยู่ในการครอบครองของชิริวหัวหน้าหน่วยที่2แห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ อันดับที่ 4 ผลโบมุโบมุหรือผลระเบิดเปลี่ยนผู้ใช้งานให้กลายเป็นระเบิดแบบทั้งตัวและทุกส่วนหรือแม้กระทั่งลมหายใจและขี้มูกก็สามารถนำมาเป็นระเบิดได้ความยอดเยี่ยมอีกอย่างที่จัดว่าสมบูรณ์ก็คือการที่ผู้ใช้จะมีความสามารถพิเศษในการต้านทานระเบิดทุกชนิดไม่ว่าจะเกิดจากตัวเองเป็นผู้กระทำหรือจากผู้อื่นเป็นผู้ยิงใส่ไม่ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนร่างกายเขาจะฟื้นสภาพได้อย่างรวดเร็วซึ่งความสามารถนี้ก็เหมือนจะดีแต่ดูคนที่ใช้งานไม่ได้เรื่องเลยแพ้ลูฟี่ในหมัดเดียวสมมุติว่าถ้าคนอื่นที่เก่งกว่านี้กินเข้าไปแล้วก็คงเป็นผลไม้ปีศาจที่น่ากลัวมากๆผลหนึ่งเลยและผู้ครอบครองก็คือมิสเตอร์ไฟแห่งบาร็อกเวิร์ก อันดับที่ 3 ผลเฮบิเฮบิยามาตาโนะโอโรจิงู8หัวเปลี่ยนผู้ใช้งานให้กลายเป็นงูยักษ์ที่มี8หัวความสามารถนั้นค่อนข้างสุดยอดมากเพราะถ้าจะฆ่าผู้ที่ถือครองพลังนี้ให้ตายจะต้องตัดหัวให้ได้ถึง8หัวแล้วถ้าให้คนที่แข็งแกร่งและมีฮาคิที่สุดยอดกินผลไม้ผลนี้เข้าไปแล้วก็เท่ากับว่าจะต้องตัดหัวเขาถึง8ครั้งถึงจะตายจริงๆแค่คิดก็ไม่กล้าสู้ด้วยแล้วซึ่งผู้ครอบครองก็คือคุโรซึมิโอโรจิอดีตโชกุนแห่งวาโนะคุนินั่นเอง อันดับที่ 2 ผลโนโรโนโรหรือผลเอื่อยเฉื่อยสายพารามิเซีย โดยผู้ที่กินผลนี้จะสามารถปล่อยลำแสงเอื่อยเฉื่อยทำให้วัตถุที่เคลื่อนไหวมีความเร็วช้าลงเป็นระยะเวลา 30 วินาที หลังจากนั้นความเร็วจะกลับสู่สภาพปกติ ทั้งนี้สามารถใช้คู่กับดาบเป็นลำแสงเอื่อยเฉื่อยได้สำหรับผลไม้ปีศาจผลนี้ถ้าได้ไปอยู่กับคนที่ใช้งานเป็นรู้เทคนิคดี ก็คงเป็นผลไม้ปีศาจที่น่ากลัวที่สุดผลหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ผู้ครอบครองคนปัจจุบันนั้นกลับทำให้มันเป็นเรื่องที่ตลก ซึ่งผู้ที่ครอบครองผลปีศาจผลนั้นก็คือกัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดจิ้งจอกเงินฟ็อกซี่ และอันดับที่ 1 ผลบาระบาระหรือผลแยกส่วน โดยผลปีศาจนี้มีพลังที่ทำให้ผู้กินมีพลังแยกส่วนต่างๆของร่างกายออกเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆได้ และชิ้นส่วนเหล่านั้นก็สามารถลอยอยู่ในอากาศได้ด้วย แต่อยู่ได้เพียงในระยะที่กำหนด และสิ่งที่ทำให้ผลไม้ผลนี้ดูเทพสุดๆก็คือ มันแทบจะทำให้ผู้ที่กินเป็นอมตะ เพราะเขาแทบจะไม่ได้รับบาดเจ็บเลยหากถูกทำร้าย เพราะร่างกายของเขาสามารถแตกแยกส่วนได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเจ้าตัวละครที่กินผลนี้เข้าไปจะไม่ได้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งก็ตาม โดยผู้ที่กินผลนี้เข้าไปก็คือ4จักรพรรดิบากี้นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 5 อันดับผลปีศาจสุดเทพ แต่ผู้ใช้ดันอ่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ